คนที่ร่ำรวยจริงๆแล้ว คือคนที่เลี้ยงดูครอบครัว ดูแลพ่อแม่ได้ การเลี้ยงดูพ่อแม่ ถือเป็นบุญวาสนาสูงสุด เป็นมงคลชีวิต แต่หากลูกๆไม่คิดจะดูแลพ่อแม่ ในชีวิตนี้คงยากแท้ ที่จะหาความเจริญได้ หากเป็นคนกตัญญูด้วยการดูแลพ่อแม่นั้น นั่นแหละ จะพาชีวิตเจริญร่ำรวย เมื่อถึงเวลาจะรู้ว่า คนร่ำรวยที่แท้จริง คือคนที่เลี้ยงพ่อแม่ได้ พอโตขึ้นจะรู้ว่ายาก ยิ่งกว่าการหาสามีหรือภรรยาที่ดีๆนี่เอง ลองคิดดูนะครับว่า พ่อแม่เราเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงเรา ขนาดเราเงินเดือนสามหมื่น ยังไม่พอจะให้พ่อแม่ได้เลย โตขึ้นน้องจะเข้าใจว่า โซดาขวดละหนึ่งร้อยในผับที่น้องๆไป แพงขนาดไหน น้องจะเริ่มสงสัยว่า แม่คนเดียวทำไมเลี้ยงลูก สามสี่ คนได้จนเรียนจบสูงๆ แต่ลูก สามสี่ คนพอเรียนจบแล้ว มีงานทำหมด แต่ไม่มีใครเลี้ยงดูพ่อแม่ได้สักคนเดียว โตขึ้นน้องจะเข้าใจ ว่าทำไม แม่ต้องทำงานหนัก วันหยุดไม่ได้พัก ค่ำมืดยังไม่ได้กินข้าว น้องจะรู้ว่าเขาทำเพื่อใคร ในวันหนึ่งน้องจะคิดได้ ว่าชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย เป็นช่วงชีวิตที่มีความสุขที่สุด เพราะมีคนหาเงินให้ใช้ ไปเรียน ไปเที่ยว โดยไม่ต้องคิดอะไร วันหนึ่งน้องจะรู้ว่า คุณค่าชีวิตไม่ได้วัดกันที่โทรศัพท์เครื่องใหม่ หรือกระเป๋าแบรนด์เนม แต่มันวัดกันที่ความรับผิดชอบ และสามัญสำนึก วันหนึ่งน้องจะรู้ว่า คนที่ร่ำรวยที่แท้จริง คือคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่ได้ ไม่ใช่คนที่สามารถจ่ายค่าเหล้าขวดละห้าหกพันโดยไม่เสียดายได้ วันที่พ่อแม่ไม่อยู่นั่นแหละ คือวันที่โลกนี้ ไม่มีใครรักน้องจริงหลงเหลืออยู่ เมื่อก่อนร้องเรียกหาแต่สามีในโซเชียล วันหนึ่งน้องจะเรียกร้องหาแต่พ่อแม่ ที่ไม่มีวันหวนกลับคืนมาได้ แม่ขายแกงได้วันละไม่ถึงพัน เลี้ยงลูก จนเรียนจบ มีงานทำ มีเงินเดือนสองสามหมื่น ลูกกลับเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ได้ วันนี้ บทความนี้ น้องฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจ สักวันที่น้องคิดได้ น้องจะเข้าใจมันดี คนเก่งคือคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่ได้ อานิสงส์ของการเลี้ยงดูพ่อแม่ และผู้มีพระคุณ อานิสงส์ของการเลี้ยงดูพ่อแม่และผู้มีพระคุณ มี สิบสาม ประการดังนี้ หนึ่ง ทำให้มีความสุข สอง ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยในยามคับขัน สาม ทำให้เป็นคนมีสติรอบคอบ สี่ ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า ห้า ทำให้ได้รับการยกย่องสรรเสริญ หก ถ้ามีลูกก็จะได้ลูกที่ดี เจ็ด ทำให้พ้นทุกข์ได้ แปด ทำให้ได้ลาภโดยง่าย เก้า ทำให้เทวดาลงมาพิทักษ์รักษาผู้ที่ทำ สิบ ทำให้เป็นตัวอย่างอันดีแก่อนุชนรุ่นหลัง สิบเอ็ด ทำให้เป็นคนมีเหตุผล สิบสอง ทำให้มีความอดทน สิบสาม ทำให้พ้นภัยได้ อานิสงส์ของการเลี้ยงดูพ่อแม่และผู้มีพระคุณ วิธีตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ หนึ่ง เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อย่างสม่ำเสมอ แม้ท่านจะเกิดในภูมิสูงกว่า หรือไม่สามารถรับกุศลได้ การระลึกและการแผ่จิตให้แก่พ่อแม่ เป็นมงคลอันประเสริฐ สอง ประพฤติตนดีควรแก่การรับมรดก ไม่ใช่อยู่เพื่อหวังมรดก ไม่เกะกะเลวไหล ไม่สุรุ่ยสุร่าย ผ่านทรัพย์สมบัติที่ท่านมอบให้ ใครที่รู้ตัวว่าทำหน้าที่ลูกยังไม่ดีพอ เริ่มใหม่ตั้งแต่วันนี้ยังไม่สาย กลับบ้านไปดูแลพ่อแม่ เอาใจใส่ท่านให้มาก เหมือนกับที่ท่านดูแลเรา รับรองว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้น เพราะสิ่งที่ท่านให้กลับมาคือรอยยิ้ม และความสุขทางจิตใจ ที่หาจากที่ไหนไม่ได้อย่างแน่นอน สาม ช่วยเหลือกิจการงานของท่าน ช่วยแบ่งเบาภาระของท่าน เพื่อให้ท่านมีโอกาสพักผ่อน เพราะท่านเหนื่อยมามากแล้ว หรือเปิดโอกาสให้ท่านได้เข้าวัดฟังธรรมะ สี่ ไม่ทำตัวให้เสื่อมเสียแก่ชื่อเสียงวงตระกูลของท่าน รักษาวงตระกูลที่ท่านให้มา ดำรงอยู่ให้นานๆ นั่นคือการทำความดีนั่นเอง ห้า เลี้ยงดูท่านยามชรา เอาใจใส่การกินอยู่นอนหลับของท่าน ไม่ให้เดือดร้อน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านแก่ เช้าวันใหม่ ท่านก็แก่ไปอีกวันแล้ว เรารู้ว่าท่านแก่ลงทุกวันก็แล้วกัน จะได้ตอบแทนท่านทุกวัน ไม่ต้องดูอายุ